มาอัปเดตสวนพริกนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นลานที่เด็กๆวิ่งหนีซอมบี้กันนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิป ซอมบี้มาแล้วงับ ก็จะจำได้ โอ่งใบนี้สองใบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย จะเป็นที่โล่งว่างแล้วก็หญ้ารกๆหน่อย ไม่มีต้นไม้นะอย่างนี้นะคะ ไม่มีไม่มีพวก ต้นพริกต้นมะเขือนะคะ แต่ตอนเนี้ย ปลูก ต้นพริกต้นมะเขือ ก็เลยพามาดูผลผลิตของเรา รุ่นแรกเก็บไปได้แล้วประมาณสิบโลเศษๆก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารุ่นแรกอะปล่อยให้เขาแบบตามมีตามเกิดเมื่อเดือนที่แล้ว คือพ่อไม่อยู่ พ่อไปคีโม พ่อไปให้ฉายแสง ประมาณสัก เกือบสองเดือนนะคะ แล้วก็เราก็เลยต้องดูทั้งแม่แล้วก็เด็กๆ เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลพริก ไม่ได้บำรุงนะคะ เขาก็เลย ได้ผลผลิตประมาณสิบโลเศษๆเก็บไปเมื่อเดือนที่แล้ว แต่ตอนนี้ประมาณบำรุงเขาได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะ พอเราได้บำรุงเขานะคะ เขาก็เริ่มเนี่ยค่ะ แตกใบ แตกใบออกมาใหม่ นี่นะคะ แตกใบออกมาใหม่ แตกยอดออกมาใหม่ แล้วก็ ที่ออกดอกก็ออกนะคะ นี่ ที่ออกดอกก็ออกไป ยุงเยอะค่ะ อันนี้นี่ อันนี้คือว่าเราเพิ่งเก็บเขาไปเมื่อ สองสามวันที่แล้ว เขาก็เลยยังยังไม่ค่อยแตกใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะได้บำรุงเขาด้วยแหละ ตอนแรกไม่มีเวลานะคะ เรามาดูต้นที่เรา เนี่ยนะคะ นี่นี่ นี่ เนี่ยได้บำรุงแล้วนะคะ สูตรบำรุงพริกถ้าใครสนใจเดี๋ยวแม่ลูกดกจะทำคลิปให้นะคะ บำรุงแล้วได้ผลจริงๆนะคะ เนี่ย ได้ผลมาก เพราะว่า อันนี้เม็ด ที่เราสามารถเก็บได้ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดอก ที่ออกกันยิบยับเลยอะ แล้วก็เม็ด เม็ดอ่อนออกกันยิบยับเลย แล้วเนี่ยเขาแตกใหม่นะคะ ที่เห็นเนี่ยเขาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่หมดเลย เนี่ย แตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ นี่คือต้นเดิมเขาจะอยู่ประมาณนี้ นี่นี่ นี่คือต้นเดิมเขาจะอยู่ประมาณแค่นี้ อันนี้ก็กิ่งแตกออกมาใหม่ นะคะ นี่ต้นยังเล็กอยู่ แต่เราก็ดูแลไปเรื่อยๆ อีกสักสองเดือนน่ะ เขาก็จะน่าจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกต้นเนี้ย เนี่ย ต้นนี้น่าจะอยู่ประมาณ อืมเนี่ยค่ะ รูปร่างตอนแรกเขาจะอยู่ประมาณนี้ แต่อันนี้ก็เริ่มแตกแตกกิ่งอ่อนแล้ว เนี่ยค่ะเขาจะอยู่ประมาณนี้ตอนที่เราไม่บำรุงนะคะ ต้นเขาจะอยู่ประมาณนี้ พอเราเริ่มบำรุง เริ่มดูแลเขาดีๆ นี่เขาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่หมดเลย นี่นะคะ กิ่งเขาแตกขึ้นมาใหม่หมดเลย นี่ แตกขึ้นมาใหม่หมด นี่คือต้นเก่า คือด้านล่างเนี่ยจะสังเกตเลย เนี่ยเป็นต้นเก่า ตรงเนี้ยเราเป็นที่เราเก็บ ไอเนี้ยเราเราเราเก็บ เก็บไอ เขาเรียกอะไร เก็บ เก็บลูกมันอะ เนี่ยค่ะ เก็บลูกมัน เนี่ย มันจะอยู่ยอดมันอยู่แค่นี้ เห็นไหมคะ ยอดมันจะอยู่แค่ตรงนี้ แค่ตรงนี้นี่ นี่ แล้วอันเนี้ยมันก็จะเป็นกิ่งที่แตกขึ้นมา กิ่งที่แตกขึ้นมาใหม่นี่นะคะ นี่ กิ่งที่แตกขึ้นมาใหม่ นี่นะคะ นี่ก็กิ่งที่แตกขึ้นมาใหม่ นี่ นี่แตกออกมาเยอะมาก เดี๋ยวแม่ลูกดกจะ ทำสูตรไว้ให้ มันง่ายมากนะคะ ของ ที่เรากินเราใช้ทุกวันเราไม่ต้องไปซื้ออะไรให้สิ้นเปลืองเลย นี่มันเป็นนม จริงๆส่วนผสมเราก็คือมีนมด้วย เนี่ย นมคราวนี้มันบูดมันจะเป็นก้อนๆเนาะ พอมาฉีดมันก็เลยติดใบนะคะ อันนี้กิ่งใหม่ที่เขาแตกขึ้นแล้วก็มีมีเม็ด นี่นะคะ ดกมากๆ นี่ เนี่ย เนี่ยค่ะ แตกขึ้นมาใหม่หมดเลย นี่ อยู่ใกล้มือหน่อยตรงนี้ ใกล้น้ำหมักหน่อย ก็ลาดๆบางทีก็ลาดๆไปเลย นี่นะคะ เราเพิ่งจะได้มาบำรุงเขาประมาณสักสองอาทิตย์เนี้ยค่ะ เพราะว่า ตอนแรกเราไม่ได้ดูแลเลย เราน้ำก็แทบจะไม่ได้ลดได้พึ่งฝนช่วงสองสามเดือนที่แล้ว แต่ตอนนี้ก็จะมีปัญหานี่ เป็นโรคพริกเน่านี่ ก็เด็ดทิ้งไป ก็ไม่ต้องซีเรียสอะค่ะ ผลผลิตเราได้มากกว่าที่เขาเน่าอยู่แล้ว นะ เราแค่หมั่นดูแลเขานิดนึง ดูการออกดอกนะคะ ออกดอกอย่างเดียวไม่ใช่ มันแตกยอด แล้วก็แตกกิ่งขึ้นมาแบบเยอะมากนะคะ ต้นเป็นพุ่มใหญ่อย่างนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลย นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูน้ำหมักของเรา <laughs> เปิดตอนแรกเปิดไอ้นี่ไว้ เปิดฝาไว้ คราวนี้แมงวันหัวเขียวก็เลยลงไปตายกันตึมเลย เพราะมันกลิ่นค่อนข้างจะหอมอ่ะ นี่นะ อันนี้คือน้ำหมักของเรา น้ำหมักของเรา ดูนะคะ เนี่ยหนนี้คือว่าน่าจะได้มากกว่า เก็บหนนี้น่าจะได้ สักยี่สิบโลได้นะคะ เพราะว่าผลผลิตออกกันแบบ แตกกิ่งแตกก้าน มากๆ อ่ะ เรามาดูมะเขือ มะเขือนี่จะต้องสอยกันแล้วมั้งเนี่ย คือต้นสูงนะคะ สูง นี่สูงก็หัวนะคะ เวลานั่งเนี่ย แต่มะเขือนี่ก็เพิ่งจะมาบำรุงตอนแรกคือใบแดง แล้วก็ลูกเขาก็เป็นสนิม เป็นจุดด่างๆนะคะ คราวนี้พอเราเริ่มมาบำรุงอ่ะ มันก็เริ่มหาย แต่ยังหายไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ เป็นแบบนี้ จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่เนี่ยเริ่มหายแล้ว เริ่มแบบพอจะขายได้ ขายชาวบ้านกิน ขายอะไรเงี้ยนะคะ นี่ นี่นะคะ เริ่มหาย ตอนแรกเป็นเยอะมาก เป็นจนเก็บมากินไม่ได้เลยนะคะ เป็นจนเก็บมากินไม่ได้เลย เพราะมันเป็นเยอะ เป็นแบบ เป็นโรคเลย ทั้งต้น ตอนนี้ได้น้ำหมักเราบำรุงเข้าไป นี่นะคะ นี่ ดกไหม นี่ ลูกสวยแล้วก็อย่างดกเลย นี่ นี่นะคะ ดกมากนะคะ นี่ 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 นี่นะคะ ดกมาก แต่คราวนี้ เดี๋ยวทำคลิปแยกนะคะ เป็นคลิปน้ำหมัก โดยตรงเลย จะได้บอกเพื่อนๆให้เอาไปลองใช้ดูนะคะ ดูออก ออกกันเยอะมาก นี่ นี่ นี่นะคะ ออกเยอะมากนะคะ นี่ นี่